สวัสดีครับ จิตวิญญาณ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จิตวิญญาณของผู้สร้างมนุษย์ Lord Jesus Christ โดยธีรพงษ์เทพกรครับ คุณครับ เอ่อ ผมบอกอยู่เสมอว่าโลกนี้คือนรก คุณเชื่อผมหรือเปล่า เพราะอะไรคุณถึงเชื่อและเพราะอะไรคุณถึงไม่เชื่อ เรานะครับถูกบอกถูกสอนว่าโลกนี้นะครับคือโลกมนุษย์ แต่ผมบอกอย่างนี้ครับ โลกนี้เป็นโลกมนุษย์ก็จริง แต่มันไม่ใช่โลกมนุษย์ในจักรวาลการสร้างสรรค์ของ Lord Jesus Christ โลกนี้อยู่ใน เอ่อ อีกฟากหนึ่งของจักรวาลการสร้างสรรค์ที่เรียกว่า แอล ที Multiverse คือโลกมนุษย์ ในนรก โลกมนุษย์ในนรกนะครับ เอ่อ การที่เราอยู่ในนรกเนี่ย เราไม่ได้อยู่ในการสร้างสรรค์จริง เราจึงถูก เอ่อ ควบคุม ถูกปกครองโดย เอ่อ ความชั่วร้าย โดยวิญญาณชั่วร้าย โดยพลังงานมืด ทำให้เรานะครับมี เอ่อ ชีวิตมืด ทำให้เรามีชีวิตที่ไม่ใช่ชีวิตจริงๆของการสร้างสรรค์นะครับ ทีนี้เรา ถูก เอ่อ ควบคุม และเราถูกควบคุมและโปรแกรมจิต อันนี้แหละครับที่เรียกว่านรก เพราะว่ามันปกครองด้วย เอ่อ ชนชั้นของความชั่วร้าย เอ่อ และมัน ทำให้ เกิดการ เอ่อ ควบคุมบงการโปรแกรมจิตของเรา ควบคุมเราให้เราได้มีชีวิตในแบบของการควบคุม วันนี้นะครับผมจะนำ เอ่อ ข้อมูลของ Lord Jesus Christ นะครับ มาบอกกับทุกคนนะครับ ว่า โลกนี้มันควบคุมจิตเราอย่างไร มันโปรแกรมจิตเราอย่างไร ความชั่วร้ายนะครับที่มันปกครองและควบคุมโลกนี้นะครับ มัน เอ่อ มียุทธวิธี มันมียุทธการที่ เอ่อ ที่เป็นลำดับซับซ้อน ผมจะบอก ง่ายๆเป็นข้อๆดังต่อไปนี้ครับ อันที่หนึ่งนะครับ มันควบคุมและโปรแกรมจิตโดยใช้ยุทธวิธีของการแบ่งแยก การแปลกแยก แบ่งแยกเอ่อมนุษย์นะครับออกเป็นกลุ่มๆด้วยกัน อย่างเช่นเอ่อแบ่งแยกออกเป็นโซน เป็นประเทศเอ่อเป็น เอ่อสมาคม เป็นเอ่อแก๊ง เป็นก๊วน แม้กระทั่งในเอ่อ ประเทศเดียวกัน ในสถานที่ทำงานเดียวกัน ก็แบ่งเป็นแก๊งเป็นก๊วน การแบ่งแยกเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยครับ ทำให้มันง่ายต่อการควบคุม Lord Jesus Christ บอกผมเสมอว่าที่ใดมีกลุ่มที่นั่นมีความชั่วร้าย ที่ใดมีกลุ่มตั้งแต่ เจ็ดถึงแปด คนขึ้นไป ความชั่วร้ายมันจะเข้ามาแล้วครับ มันจะเข้ามาทางไหน มันจะเข้ามาในจิตของเรา จิตของเรานะครับ มันจะเข้ามาควบคุมวงการ ใคร ที่ เอ่อ แสดงความ เหมือน โดยมากแล้วจะ เอ่อ อยู่ฟากความชั่วร้าย ใครที่แสดงความต่างเนี่ยครับ เนี่ยครับ ความชั่วร้ายจะพยายามควบคุม จะพยายามบงการให้เป็นไปในแบบที่เสียงส่วนใหญ่ต้องการจะเป็น อันนี้แหละครับการควบคุมและบงการ มันควบคุมและบงการอย่างนี้ทำให้ในโลกนี้ครับ ถ้าเราเอ่อนึกภาพพีระมิดนะครับ พีระมิดเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ อ่า พีระมิดนะครับ ท็อปบนสุดเนี่ยของโลกนี้เป็นใคร ประเทศอะไรที่บิ๊กๆครับ และมันจะไล่เรียงลงมาในแต่ละประเทศ ลงมาจนถึงหน่วยเล็กที่สุดคือกลุ่มคนของพวกเราเนี่ยครับ ประเทศที่อยู่บนสุด อ่า สมมติว่าเป็นอเมริกานะครับ มันก็จะไปควบคุมวงการ เอ่อ สถานการณ์ในโลกนี้ทั้งหมดให้มันเป็นไปในแบบที่มันต้องการ มันต้องการควบคุมแทรกแซงประเทศอื่น อันนี้แหละครับคือการควบคุมและบงการนะครับ เอ่อ ยุทธการอันแรกคือมันทำให้เกิดการเป็นกลุ่มแบ่งแยก เพื่อที่จะได้เกิด เอ่อ ความสับสนอลหม่าน ความวุ่นวายกันระหว่างมนุษย์กับมนุษย์นะครับ อ่า ที่หนึ่งนะครับ อันที่สอง มันใช้ยุทธวิธีอย่างนี้ครับ คือมันให้เรามนุษย์นะครับ ได้สิ่งที่จำเป็นในการดำรงชีวิต ในแบบที่มันต้องการ อย่างเช่น เอ่อ เราต้องการปัจจัยสี่ในการดำรงชีวิตใช่ไหมครับ เอ่อ ก็อย่างเช่น เอ่อ ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม อาหาร แล้วก็ยารักษาโรค มันนะครับพยายามควบคุมปัจจัยเหล่านี้ เพื่อให้เรานะครับ depend on มัน คือขึ้นอยู่กับมัน มันควบคุมและบงการชีวิตของเราอย่างนี้ อย่างเช่นอาหาร มันก็ควบคุมและบงการเราให้เราบริโภคในแบบที่มันต้องการ อย่างเช่น เอ่อ ดื่มน้ำ เอ่อ อัดลม อย่างนี้เป็นต้น เอ่อ เดอบริโภค เอ่อ จังฟู้ด อย่างนี้เป็นต้น บริโภคเนื้อสัตว์ และมันก็มีการทำวิจงวิจัยว่าการบริโภคอาหารนะครับ ต้องบริโภคห้าหมู่ มีเนื้อสัตว์เข้าไปอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งอันนี้มันเป็นวิถีทางที่ผิด มันทำร้ายพวกเรา เราคือวิญญาณและจิตวิญญาณอยู่ในโลกภายใน มันให้มนุษย์กิน เอ่อ เนื้อสัตว์ และมันก็ทำร้าย เอ่อ วิญญาณและจิตวิญญาณ พอวิญญาณและจิตวิญญาณถูกทำร้ายนะครับ มันจะส่งผลให้ร่างกายมนุษย์ถูกทำร้าย ถูกทำลาย เนี่ยแหละครับกลยุทธ์ของพวกมัน มันควบคุมปัจจัยสี่ ควบคุมอาหาร ควบคุม เอ่อ เครื่องนุ่งห่มนะครับ ก็เป็นการ เอ่อ เอ่อ ประดิษฐ์หรือว่า เอ่อ สังเคราะห์ เอ่อ เสื้อผ้าที่มาจากใยสังเคราะห์ มันไม่ได้มาจากธรรมชาติ เมื่อร่างกายของมนุษย์สัมผัสกับใยสังเคราะห์เนี่ยครับ มันจะเกิดผลไปจนถึงตั้งแต่มนุษย์ เอ่อ วิญญาณแล้วก็จิตวิญญาณ มันไม่ดีต่อจิตวิญญาณแล้วก็วิญญาณครับ มันไม่ใช่สิ่งที่ เอ่อ ที่ถูกต้องเลย แต่มันบอกเราให้ ให้เราใส่เสื้อผ้าที่มาจาก เอ่อ ผ้าอย่างที่เขา เขาประดิษฐ์หรือเขา เอ่อ คิดค้นขึ้นมานะครับ เอ่อ ยารักษาโรคก็เช่นกัน มันบอกว่ามีความ เอ่อ เป็นเบาหวาน เอ่อ น้ำตาลระดับเท่านี้ต้องกิน เอ่อ ยาลด เอ่อ ต้านเบาหวาน หรือยาลด เอ่อ ความดันโลหิต อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันให้ control เราจาก เอ่อ ยารักษาโรคอย่างนี้นะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว เอ่อ ร่างกายสุขภาพของเราจะดีไม่ดีเนี่ย ร่างกายของมนุษย์นะครับ จะดีไม่ดีนะครับ มันขึ้นอยู่กับวิญญาณและจิตวิญญาณ ถ้าจิตวิญญาณดี วิญญาณดี ทั้งสองเนี่ยจะผลักดันให้เกิดเป็นมนุษย์ที่ เอ่อ มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ฉะนั้นวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของมนุษย์เนี่ย เราต้องทำให้ เอ่อ มีการดำเนินชีวิตที่จิตวิญญาณดี พอวิญญาณดีปุ๊บ ไอ้จิตวิญญาณดีปุ๊บ ก็จะส่งผลต่อชีวิตมนุษย์ที่ดี แต่นี่อะไร มันทำให้เรา เอ่อ กิน เอ่อ น้ำตาลเยอะๆนะครับ มันทำให้เรา เอ่อ กินไขมัน หรืออะไรที่มันจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายของมนุษย์ และมันก็ control เราด้วยยารักษาโรค อันนี้เป็นต้นนะครับ อ่า อันที่สามนะครับ อันที่สามนะครับ มัน control ให้มนุษย์ทั้งโลกนี้ เอ่อ อยู่ในความไม่รู้ หรืออยู่ในความโง่ มัน control เราให้โง่ทั้งโลกนี้ มัน control เราจากอะไร มัน control เราจากโรงเรียนครับ โรงเรียนครับ มันบอกว่าเด็กนะครับ เอ่อ โตขึ้นปุ๊บก็จะต้องเข้าโรงเรียน ต้องเรียนหนังสือ ต้องเรียนนั่นเรียนนี่ การเรียนนะครับเป็นการโปรแกรมจิต เป็นการควบคุมความคิด ควบคุมจิต ให้เด็กคิดว่า เอ่อ ความรู้ที่แท้จริงจะต้องเป็นอย่างนี้ ซึ่งความรู้ที่มันทำเนี่ยมันคือความรู้ของมนุษย์ เป็นความรู้ที่เกิดจากการ เอ่อ รับรู้ได้โดยประสาทสัมผัสภายนอกห้าอย่างของมนุษย์เท่านั้น ด้วยมันสมองของมนุษย์เท่านั้น มันไม่ใช่มันสมองที่มาจากวิญญาณแล้วก็จิตวิญญาณเลย มันก็เลยทำให้ เอ่อ เด็กและเยาวชนของเรานะครับ มีชีวิตตามความรู้ที่มี คือเราอยู่ในความโง่ของมันที่มันควบคุมเรา มันบอกว่า เอ่อ ให้เชื่ออะไรก็ตามที่พิสูจน์ได้โดย เอ่อ มนุษย์ มันไม่ให้เราเชื่อ เอ่อ สัมผัสที่หก มันไม่ให้เราเชื่อการหยั่งรู้ เนี่ยแหละครับ มันเป็นจุด เอ่อ จุดบอดหรือว่าจุดสำคัญเลยที่มันทำอย่างนี้กับวิญญาณนะครับ มันทำให้เรา เอ่อ เรา หันไปเชื่ออะไรที่สามารถพิสูจน์ได้ อะไรที่พิสูจน์ไม่ได้นี่ไม่ได้เชื่อ และมันก็ เอ่อ ไม่พยายามให้มนุษย์เนี่ยครับ พัฒนาจิตเพื่อให้มีความสามารถในการรับรู้ที่สูงขึ้น มันบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ มันพิสูจน์ไม่ได้ ไม่สามารถเชื่อถือได้ มันทำให้เราไม่ไปสนใจสิ่งที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ และเป็นมันทำให้เราไม่พยายามที่จะพิสูจน์มันให้ได้ด้วยซ้ำเนี่ยแหละครับ คือมันทำให้เราตกอยู่ในความโง่ เราก็จะมีความรู้แต่ของมนุษย์ ซึ่งเราก็จะมีชีวิตที่ที่มีแต่ความรู้ของมนุษย์ ซึ่งเป็นชีวิตที่เป็นชีวิตมืดครับ มันไม่ใช่ชีวิตจริงๆของ เอ่อ ที่ผู้สร้างสร้างเราต้องการให้มีชีวิต นะครับ มันไม่ใช่ชีวิตจริงๆเลยนะครับ อันที่ เอ่อ สี่นะครับ เมื่อเราเรียนจบการศึกษาเราทำงานเนี่ยครับ มันทำยังไง มันทำให้เรายุ่ง ยุ่งอยู่กับงาน ยุ่งอยู่กับการไม่มีเวลา ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการใช้ชีวิตเนี่ย สาละวนไปอยู่กับการทำมาหาเลี้ยงชีพ เพื่อที่จะให้ได้เงินมาเลี้ยงชีพ เพราะมันบอกว่ามีเงินแล้วเราจะสามารถ เอ่อ มีความสุข ในความเป็นจริงแล้วนะครับ มันทำให้เรายุ่ง เพราะว่ามันไม่ต้องการให้เรากลับเข้ามาสู่ในโลกภายในของเรา ซึ่งมีวิญญาณและจิตวิญญาณอยู่ที่นั่น มันไม่ต้องการให้วิญญาณมีความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณ เพราะเราจะยุ่งสารวนอยู่กับการทำงานเพื่อหาเลี้ยงชีพ ใช้ชีวิตไปวันๆ เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตทำงาน เสร็จแล้วเราก็ตายไป ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรให้มีความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณเลยนะครับ เราจะไม่ได้ทำเส้นทางภายในในโลกภายในของเรา พอเราตายไปปุ๊บ เราจะไม่มีเส้นทางที่จะเราจะไปจะไปในที่ที่ดีๆเลย เราจะจะมีเส้นทางเฉพาะเส้นทางในโลกภายนอก ซึ่งทำให้เราเอ่อติดไปกับโลกภายนอก คือเราก็เอ่อเวียนว่ายตายเกิดไปกับนรกขุมที่มากขึ้นมากขึ้น ลึกขึ้นลึกขึ้น เพราะเราไม่มีไม่มีโอกาสทำเส้นทางในโลกภายใน หรือทำให้วิญญาณมีความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณเลย อันนี้แหละครับคือเอ่อกลยุทธ์ที่มันทำคือมันทำให้เรายุ่งไม่มีเวลาให้เราสารวนอยู่กับการทำงาน เอ่ออันที่ห้านะครับ มันใช้การสื่อสารจากภายนอก ประโคมข่าวให้ความรู้จากสื่อต่างๆภายนอก ไม่ว่าจะเป็นทีวีเอ่อเอ่อไม่ว่าจะเป็นทีวีสื่อต่างๆ เพลงเอ่อภาพยนตร์ ความรู้สารคดีสารคดีต่างๆ มันใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อเป็นการโปรแกรมจิตของพวกเรา โดยเฉพาะดนตรีนะครับ มันโปรแกรมจิตของพวกเรา โดยที่เราไม่รู้ตัว คือเอ่อมันโปรแกรมให้เรามีความเอ่อถี่ต่ำให้เราสร้างพลังงานเอ่อสร้างพลังเอ่อจิตวิญญาณที่มีความถี่ต่ำ เพราะว่าความชั่วร้ายนะครับ มันอาจจะอาศัยอยู่ในเอ่อ คลื่นความถี่ที่มีความถี่ต่ำนะครับ มันโปรแกรมเราอย่างนี้นะครับเอ่อ พอมันโปรแกรมอย่างนี้นะครับ มันโปรแกรม ผ่านผ่านเครื่องมือสื่อสารเอ่อในโลกภายนอกทำให้เรา มีอะไรเราก็คิดแต่การสื่อสารที่มาจากภายนอก จนเราหลงลืมเอ่อการสื่อสารที่มาจากภายใน หลงลืมจากเอ่อการสื่อสารที่มาจากโลกภายในของเรา ซึ่งมีวิญญาณและจิตวิญญาณอยู่ที่นั่นทำให้เราตัดขาดกับต้นกำเนิดของเรา คือตัดขาดกับเอ่อจิตวิญญาณของเรา เมื่อเราตัดขาดปุ๊บเนี่ยครับ เราก็จะไม่รู้สึกได้ถึงเอ่อการมีอยู่ของต้นกำเนิดทำให้เราไม่ได้รับความรู้จากต้นกำเนิดของเรา ความรู้ที่แท้จริงนะครับจะมาจากเอ่อจิตวิญญาณจากต้นกำเนิดของเรา ซึ่งจะส่งมาจากเอ่อภายในสู่ภายนอก แต่ความโชคร้ายนะครับมันโปรแกรมโลกจากภายนอกสู่ภายในทำให้เราได้รับความรู้จากภายนอกสู่ภายใน แต่ความจริงแล้วความรู้ต้องมาจากภายในสู่ภายนอก เราเราก็เลยเอ่อไปเชื่อ ตามเสียงจากโลกภายนอกมากกว่าเสียงของที่มาจากโลกภายในอันนี้ครับมันใช้กลยุทธ์นี้นะครับ เอ่ออันที่หกนะครับมันเอ่อให้เราสาละวนอยู่กับการทำมาหาเลี้ยงชีพเพื่อหาเงิน เพราะเงินเนี่ยครับเอ่อมันมีความจำเป็นต่อการใช้ในการดำรงชีวิตถ้าไม่มีเงินแล้วก็จะทำอะไรไม่ได้คือเลี้ยงชีพยังไม่ได้เลย มันให้เราสาละวนอยู่กับเงินนั้น ถ้าใครเอ่อหาเงิน แล้วเอ่อ ยิ่งหาได้มากก็มีความโลภมีความหลงมากก็ยิ่งหาได้มากมากมากก็พยายามขวนขวายหาให้ได้มากเพื่อที่จะให้ได้มาพึ่งความสุข แต่ความจริงหาให้ตายยังไงก็ไม่มีความสุขเพราะความสุขแท้ที่จริงแล้วต้องได้เกิดมาจากภายในมันต้องมาจากโลกภายในมันต้องสร้าง ด้วยเอ่อของแต่ละคนเองจากภายในไม่ได้เอ่อไม่ใช่ว่าจะต้องมีเงินแล้วชีวิตจะมีความสุขอันนั้นเป็นความสุขแค่เปลือกนอก มันไม่ใช่เป็นความสุขจากภายในความสุขแท้ที่จริงต้องมาจากภายในสู่ภายนอกถ้าภายในสุขภายนอกเราก็จะสุขเงินทองภายนอกก็จะหลั่งไหลมาถ้าเราครับถ้าภายในของเรามีความสุขนะครับ อ่าอันที่เจ็ดนะครับมันใช้กลยุทธ์อะไรเออมันทำให้วิญญาณเอ่อ มีความโง่ในเส้นทางจิตวิญญาณมันทำให้วิญญาณมีความโง่คือหลงในเส้นทางจิตวิญญาณ มันทำให้เอ่อ มีกูรูมีผู้ตื่นรู้มีเอ่อผู้นำทางจิตวิญญาณต่างๆขึ้นมาประโคมข่าวกันว่าเอ่อจิตวิญญาณจะต้องเป็นอย่างนี้จิตวิญญาณจะต้องเป็นอย่างนี้ ซึ่งมันมีหลายสำนักมันมีหลายสายมันมีหลายกระแสซะเหลือเกิน เมื่อมันมีหลายแสกระแสอย่างนี้นะครับมันจะพรางวิญญาณ ให้ไปสู่จิตวิญญาณของจริง จิตวิญญาณของจริงนะครับมันจะมีอยู่เพียงหนึ่งเดียวมีต้นกำเนิดเดียวคือต้นกำเนิดของเราของจากผู้สร้างเราหนึ่งเดียวเท่านั้น ถ้าคุณหาให้เจอแล้วนะครับขอให้คุณอยู่กับจิตวิญญาณของต้นกำเนิด อันนั้นเพราะว่าอันอื่นนะครับมันจะเป็นของปลอมหมดถ้าคุณหลงเอ่อไปกับของปลอมนะครับคุณจะมีความรู้ที่บิดเบี้ยวบิดเบนไปเมื่อคุณมีความรู้ที่ไม่ถูกต้องบิดเบี้ยวบิดเบนไปอย่างนี้คุณก็จะ เอ่อมีชีวิตที่ไม่เป็นชีวิตเอ่อที่ของจิตวิญญาณจริงๆนะครับคุณจะได้รับความรู้ที่ผิดทำให้คุณมีชีวิตที่ผิดไปจากชีวิตของจิตวิญญาณจริงๆทำให้คุณเข้าไม่ถึงจิตวิญญาณของจริงนะครับอ่า อันต่อไปนะครับอันที่แปดนะครับมันควบคุมปกครองเราจากอะไรนะครับเอ่อมันควบคุมปกครอง เรา โดยมันใช้ อินเทอร์เน็ตแล้วก็โทรศัพท์ สัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วก็สัญญาณโทรศัพท์นะครับมันเป็น สัญญาณที่เรามองไม่เห็น คุณรู้ไหมว่าอินเทอร์เน็ตกับโทรศัพท์ที่เป็นเอ่อ Wi-Fi หรือเป็นเอ่อ wireless เนี่ย มันเป็นคลื่นสัญญาณที่มันเอ่อจะชิป หมายความว่ามันฝังเอ่อบางสิ่งบางอย่างเข้าไปในตัวเรามันโปรแกรมจากภายนอกเข้าสู่ภายในนะครับมันเอ่อทำให้เอ่อเกิดการ implant คือมันฝังบางสิ่งบางอย่างเข้าไปในตัวของเรามันจะทำให้เกิดการผิดแผกเอ่อหรือบิดเบี้ยวบิดเบนไปจากเอ่อ ดี เอ็น เอ ทำให้ ดี เอ็น เอ ของเราเกิดการเอ่อกลายพันธุ์ทำให้ไม่มีความเป็น intelligent หรือไม่มีไม่มีความเป็นอัจฉริยภาพของการสร้าง มันเป็นการสร้างที่บิดเบี้ยวบิดเบนไป จาก การสร้างสรรค์ที่มาจากผู้สร้างออของเรา อันนี้จะเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นผู้สร้างเทียมนะครับทำให้ร่างกายเราไม่มีความเป็นอัจฉริยะคือจะมีคล้ายๆว่าเป็นลักษณะของเอเลี่ยนนะครับเอเลี่ยนนี่เป็นคำที่ใช้พูดกับ พวกที่ ไม่ได้มีความเป็น อัจฉริยภาพนะครับมันเป็นความบิดเบี้ยวความผิดปกติความ คล้ายๆว่าคล้ายๆว่าเป็นพวกกึ่งสัตว์กึ่งมนุษย์กึ่งอสุรกายกึ่งปีศาจอะไรพวกนี้ครับมันจะทำให้เรา implant อย่างนั้นนะครับเเราจะเห็นได้ว่าในบาง ที่บางประเทศเนี่ยก็จะไหวตัวทันในเรื่องนี้นะครับบางประเทศเนี่ยต้อง ต้องพยายามสกัดกั้นไม่ให้มีสัญญาณบาง Wi-Fi ในบางพื้นที่เนี่ยครับอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็เป็น ประเทศที่มีความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณก็จะรู้เรื่องนี้ก็จะไหวตัวทันในเรื่องนี้นะครับ อันที่เก้า สิ่งนี้คุณอาจไม่เชื่อแต่ผมเคยพูดใน ในคลิปเก่าๆบางคลิปแล้วว่าเอ่อเรื่องของเทคโนโลยีบาร์โค้ด เทคโนโลยีบาร์โค้ดเนี่ยครับมันคือการชิปอย่างหนึ่ง เอ่อ ผมเลยถามคุณว่าคุณมีบัตรกี่ใบ คุณไม่ควรมีบัตรหลายใบเพราะว่า มันเหมือนกับว่าเป็นการอุทิศหรือการให้เอ่อชีวิตไปให้กับมัน เพราะมันจะชิปเอ่อเอ่อมันจะเอาข้อมูลคุณจากบาร์โค้ดเนี่ยครับทำให้ชีวิตของคุณนะครับไปเอ่อ connect กับพลังงานมืด กับตัวที่มันเอ่อควบคุมคุณและมันก็จะพาคุณนะครับไป interconnect กับเอ่อชีวิตอื่นๆที่ทำให้เกิดพลังงานลบ เอ่อเข้ามา กับตัวคุณมากขึ้นทำให้ชีวิตคุณก็จะเกิดความสับสนวุ่นวายอลหม่าน มีแต่เรื่องราวต่างๆเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะมากในชีวิตประจำวันทำให้คุณอยู่ อย่างไม่เป็นสุขอันนี้คือเอ่อการเทคโนโลยีบาร์โค้ดบาร์โค้ดที่คุณใช้ เอ่อที่เราใช้ซื้ออาหารที่ที่เราไปซูเปอร์มาร์เก็ตอันนั้นก็เหมือนกัน ทางให้ดีเอ่อเป็นไปได้ก็อย่าไปพวกซูเปอร์มาร์เก็ตบ่อยนะครับมันเป็นเหมือนกับว่าการเอ่อให้ หรืออุทิศชีวิตของคุณ ให้เอ่อคุณมีความเชื่อมต่อหรือ connect กับพลังงานมืดที่ต้องการเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณที่ต้องการเข้ามาควบคุมจิตคุณนะครับอ่า อันสุดท้ายอันนี้เป็นเรื่องสำคัญของคนไทยเลยนะครับ มันโปรแกรมและควบคุมจิตของเราจากเรื่องราวเร้นลับลี้ลับ เรื่องราวลี้ลับเร้นลับอันนี้มันจะแบ่งได้ไปหลายเอ่อเรื่องราวอย่างเช่น เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องคนมีองค์คนเห็นผี เรื่องราวเกี่ยวกับพวกเทพเจ้า เรื่องราวเกี่ยวกับพวกมีฌานมีญาณ เรื่องราวพวกนี้แหละครับถ้าคนไปเชื่อนะครับมันจะพยายามเข้ามาอยู่ในจิตของเราแล้วมันควบคุมเราอย่างนั้น มันทำให้เราตัดขาดจากต้นกำเนิดของเรานะครับเอ่อเห็นว่าผมเอ่อมีความเอ่อแอนตี้เรื่องของเอ่อคนเห็นผีอันนี้ก็เหมือนกันคือมันไม่ใช่เรื่องจริงเลยมันสร้างเรื่องราวเร้นลับเหล่านี้โดยมันโปรแกรมจิตจากภายนอกเข้าสู่ภายในเพื่อให้มนุษย์เนี่ยเชื่อตามมันและก็เชื้อเชิญมนุษย์คนอื่นๆนะเอ่อให้มีเจ้ากรรมนายเวรบ้างละให้เชื่อตามมันบ้างละเพื่อมันต้องการที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราอ่ะและมันต้องการเข้ามาควบคุมจิตเราทำให้เราไม่เป็นตัวของตัวเอง เราไม่ได้ไปมีชีวิตเป็นชีวิตของวิญญาณที่แท้จริงอันนี้หนึ่งเรื่องนั้นนะครับเรื่องเกี่ยวกับว่าคนมีองค์มีเทพมีญาณมีเอ่อและมีความสามารถพิเศษเนี่ยครับอันนี้เป็นเรื่องราวลี้ลับที่มันสร้างขึ้นมา ต่อไปคือเรื่องของเอ่อจานบิน ยู เอฟ โอ เรื่องของการสื่อสารระหว่างมนุษย์ต่างดาว ว่าเขาเป็น เขาสามารถสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวได้พวกนี้แหละครับมันคือพลังงานมืดที่มันทำให้ มนุษย์เนี่ยครับเชื่อหรือคิดหรือเอ่อมีชีวิต โดยไม่ใช่ชีวิตของวิญญาณ มันเป็นชีวิตที่มันสร้างขึ้นมาและมันจะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ เอ่อแม้กระทั่งเอ่อการที่ใครว่าติดต่อสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวได้ไม่ว่าจะดาวพลูโตดาวนู้นดาวนี้อะไรเงี้ยครับ มันคือพลังงานมืดมันคือความชั่วร้ายที่มันโปรแกรมเรานะครับโปรแกรมผ่านเรื่องลี้ลับให้เราเชื่อตามนั้นทำให้เราไม่เอ่อดำเนินชีวิตโดยเอ่อใช้ชีวิตตามโลกภายใน เราใช้ชีวิตตามโลกภายนอกที่มันโปรแกรมเราอย่างนั้นนะครับ หรือว่าจะเรื่องเป็นพวกเอ่อจานบิน ยู เอฟ โอ อะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับมันทำให้เราคิดแล้วก็มันทำให้เราเชื่ออย่างนั้น พวกนี้แหละครับเป็นสิ่งสำคัญมันเป็นเหมือนการเปิดประตูออกไป ให้คุณนะครับ เดินเข้าไปหามัน เวลาคุณตายไปนะครับคุณจะไปกับมันเลยเพราะคุณอุทิศชีวิตคุณให้ชีวิตไปกับการควบคุมของมัน โดยคุณถูกมันควบคุมตั้งแต่คุณมีชีวิตแล้วพอคุณตายไปนะครับเอ่อคุณก็จะไปกับพวกมันเพราะคุณมีชีวิตโดยพวกมันไปแล้วคุณไม่ได้มีชีวิตโดยวิญญาณโดยความรู้สึกอารมณ์ที่เป็นเอ่อตัวของคุณจริงๆมันทำให้คุณตัดขาดจากโลกภายในอย่างนี้นะครับอ่าอันนี้นะครับเป็นสิบอย่างนะครับที่ผมเอามาบอกคุณว่าโลกนี้มันโปรแกรมคุณยังไงมันโปรแกรมจิตคุณยังไงมันควบคุมจิตคุณยังไงสิ่งที่ผมนำมาบอกคุณนี่เป็นเอ่อข้อความเป็นเอ่อ เป็นความรู้ของ Lord Jesus Christ เป็นความรู้เป็นข้อความของ Lord Jesus Christ ผมนำมาเพื่อคุณให้พวกคุณได้รู้ว่าเราอยู่ในนรกจริงๆและเราโดนควบคุมและก็โปรแกรมจิตจริงๆคุณจะต้อง พยายามเอาตัวเองออกจากการควบคุมนี้ให้ได้นะครับเอ่อคุณจะต้องไหวตัวทันให้ได้ว่าชีวิตจริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนี้นะ มันเป็นชีวิตที่เราจะต้องดำเนินตามเอ่อโลกภายใน คุณจะต้องพยายามใช้ชีวิตบนตัวตนที่แท้จริงของคุณให้ได้ถ้าคุณใช้ชีวิตบนตัวตนที่แท้จริงของคุณให้ได้นะครับคุณจะเป็นผู้สร้างแท้ คุณจะได้ทำคล้ายๆว่าภารกิจหรือเป้าหมายชีวิตที่คุณต้องการมาคุณจะได้เปลี่ยนสถานะจากสถานภาพลบไปเป็นสถานภาพบวก การเปลี่ยนจากสถานภาพลบไปเป็นสถานภาพบวกได้นะครับคุณจะจัดเรียงตัว ในทิศทาง ของ การสร้างสรรค์จริงของ Lord Jesus Christ คุณจะสามารถกลับคืนสู่การสร้างสรรค์จริงของหลอดจักรวาลของ Lord Jesus Christ ได้แต่ถ้าคุณไม่สามารถใช้ชีวิตบนตัวตนที่แท้จริงของคุณได้นะครับคุณก็จะอยู่ในจัด คุณก็จะถูกจัดอยู่ในสถานภาพลบ สถานภาพลบเนี่ยครับที่ที่คุณจะได้ไปคือนรกหรือ Ulti Multiverse นะครับซึ่งเป็นที่ที่มันจะลำบากกว่า กว่า การสร้างสรรค์จริงของ Lord Jesus Christ นะครับโอเคครับวันนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเป็นเรื่องของการควบคุมจิตแล้วก็โปรแกรมจิตของความชั่วร้ายที่มันปกครองและควบคุมโลกนี้โอเคครับถ้ายังไงใครคิดว่าสิ่งที่ผมทำนี้มีประโยชน์ต่อวิญญาณคุณนะครับขอความกรุณาสนับสนุนผมด้วยนะครับบริจาคให้ผม ทีละเล็กทีละน้อยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจซึ่งและจะสามารถทำให้ผมเลี้ยงชีพได้นะครับ บริจาคได้ที่เบอร์พร้อมเพย์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ